สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนครับ เราพบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ในวันเสาร์เวลา 10:05 น.นะครับ ทางโทรทัศน์รัฐสภา ทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข 10 ครับ รู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนที่น่าสนใจ ติดตามไปด้วยกันใน 30 นาทีนี้กับเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะครับ วันนี้ผม Nunthakhom ประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ อยู่กับพิธีกรร่วมนะครับ เป็นนักวิเคราะห์ด้านกลยุทธ์การลงทุนครับกับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะครับ กรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดครับ สวัสดีครับอาจารย์ปิงครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์สุดท้ายท้ายสุดของปี 2566 กันแล้วนะครับ
ครับ
ในช่วงที่หลายคนหยุดกันแล้วก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับกับต่างจังหวัดเนี่ยแต่ว่าในส่วนของสภาอาทิตย์นี้แม้ว่าจะไม่มีการประชุมในส่วนของสสนะครับแต่ว่ากรรมาธิการต่างๆที่ติดตามเรื่องของงบประมาณปี 2567 ทำการบ้านกันหนักมากทีเดียว เพราะว่าเปิดมาปีใหม่หลังปีใหม่เปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการพิจารณาเรื่องของร่างพรบงบประมาณปี
ครับ
67 เลย ซึ่งใช้เวลาวันที่
ครับ
3 ถึงวันที่ 5 มกราคมครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ได้เวลาสักทีหนึ่งนะครับทุกอย่างก็ยังเป็นไปตามไทม์ไลน์นะครับถ้าเป็นไปตามกำหนดการไม่ได้มีอะไรสะดุดนะเหมือนอย่างตอนปี
ครับ
2560นะฮะ <coughs> ถ้าไม่มีอะไรสะดุดเรื่องการเสียบบัตรแทนอะไรทุกอย่างเนี่ย
ครับ อืม อ่า
ก็เป็นที่เชื่อว่าเราน่าจะได้การมีการทูลเกล้านะครับตัวพระราชบัญญัติงบประมาณปี
ครับ
67 เนี่ยในช่วงกลางเมษา
อืม
นะครับแล้วรัฐบาลก็น่าจะได้ใช้งบประมาณตรงนี้นะครับก็น่าจะได้เป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจไทยก็อาจจะได้ฟื้นตัว
ครับ
<laughs> ได้อย่างที่คาดหวังสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามในเรื่องของร่างพรบงบประมาณปี 2567 นะครับว่าจะสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจในปีหน้าอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นเราติดตามในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำน้ำมันค่าเงินกันก่อนนะครับเริ่มต้นกันที่ในส่วนของดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับจาก 1,399.27 ไปสู่ระดับ 1,416.01 จุดครับต่อมานะครับเป็นในส่วนของหุ้นสหรัฐครับหรือว่าดาวโจนส์นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หลังจากที่ทำ all time high ไปแล้วก็มีการทิ้งตัวลงมาก็มีการค่อยๆทยอยปรับเพิ่มขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ 37,073.04 ถึง 37,663.48 จุดครับดัชนี S&P 500 ก็ทำทรงกราฟคล้ายกับดาวโจนส์นะครับ 4,997.82 ถึง 4,783.15 จุดครับ ดัชนี NASDAQ ครับ วิ่งอยู่ในช่วงการปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับ 14,777.94 ถึง 15,109.09 จุดครับ มาต่อกันที่ราคาทองคำโลกนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาจากกราฟ Time Frame 15 นาทีจะเห็นว่าปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ 2,045.92 ถึง 2,088 ต่อดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ขณะที่ราคาน้ำมันโลกครับ อยู่ในกรอบ 73.19 ถึง 76.07 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับ และค่าเงินบาทนะครับก็สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็คงมีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ จาก 34.74 มาสู่ระดับ 34.11 ก็จะเห็นว่ามีการแข็งค่าขึ้น ภาพรวมสินทรัพย์ต่างๆครับอาจารย์หุ้นทองคำน้ำมันค่าเงินส่งท้ายปี 2566 เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรียกได้ว่า everything rally
อืมครับ
นะครับคือทุกอย่างปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย
ครับ
นะฮะสบายใจหายห่วงนะฮะสิ้นปีนี้ก็ซานต้าก็แจกของขวัญ
อา
นะครับ
อืมครับปีหน้าสดใสต่อไหมครับ
โดยตามหลักแล้วมักจะดีต่อเนื่องไปอีกสัก2สัปดาห์2 สัปดาห์แรกของเดือนแรกนะครับก็คือของเดือนมกราคมนะครับแล้วก็อาจจะเริ่มเห็นความผันผวนมากขึ้นนะตั้งแต่ปลายมกราคมเป็นต้นไปอันนี้คือตามธรรมชาตินะตามธรรมชาติของการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับไม่รู้ว่าในส่วนของการพิจารณางบปี 67 เนี่ยจะส่งผลต่อตลาดด้วยไหมนะครับเพราะว่าเปิดมาปีใหม่ครับอาจารย์
ครับ
ต้นปี 67 นะฮะก็จะมีการนำร่างพรบงบประมาณปี 2567 เนี่ยเข้าสู่สภาหรือวงเงิน
ครับ
3.48 ล้านล้านบาทด้วยกันตรงนี้สำหรับร่างงบประมาณอาจารย์มองว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ อย่างแรกก็มาสักที
ครับ
นะครับจริงๆแล้วก็เป็นไปตามไทม์ไลน์นะครับวงเงิน
อืม
3.48 ล้านล้านเนี่ยขยับมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับปีงบประมาณปี
ครับ
2565 เนี่ยอยู่ราวสัก
อืม
9% นะของปี 65 เนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
3.18 ล้านล้านบาท
อืม
นะครับแปลว่าขยับขึ้นมา
ครับ
300,000 ล้าน
อาครับ
นะฮะก็ใช้งบมากขึ้นตั้ง 300,000 ล้านเนี่ยทีนี้ก็มีคำถามว่าเฮ้ยเราใช้งบมากขึ้น 300,000 ล้านเนี่ยมันมาจากการกู้เพิ่มหรือไม่
ครับ
นะครับข่าวดีเลยก็คือมันมาจากการประมาณการรายได้ที่สูงขึ้น
อืม
นะครับมีการประมาณการรายได้ที่
ครับ
คือรายรับเนี่ยที่มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยราวๆประมาณสัก 11% ได้
ครับ
นะฮะกลายเป็นประมาณสัก 2.7 2.75 นะ 2.75 76 เนี่ยแหละนะครับล้านล้านบาท
อา ครับ
ดีขึ้นจากเดิมเนี่ยราวๆเกือบ 300,000 ล้านเหมือนกันก็แปลว่าประมาณรายรับดีขึ้นก็เลยใช้จ่ายมากขึ้น
อืม ครับ
ไม่ได้กู้เพิ่มมากนัก นะครับแล้วก็ภายใต้งบปี 67 เนี้ยก็ยังไม่ได้เห็นเรื่องของการตั้งงบสำหรับ Digital Wallet
ครับ
ก็แปลว่าทุกเม็ดเนี่ยก็ยังเป็นไปในแนวทางเดิมก็คือเป็นรายจ่ายประจำรายจ่ายลงทุนงบกลางนะครับมันก็
อืม ครับ
อาจจะขับเคลื่อนได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ตามกรอบของมันนะครับก็ถือว่า
อืม
เป็นงบประมาณที่ผมว่ามันมีจุดที่น่าสนใจเยอะ
ครับ
นะโดยเฉพาะงบลงทุน
อาครับ
งบลงทุนเนี่ยนะครับ ตูมขึ้นมาถึง7แสนล้าน
700,000 เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างงบประมาณรายจ่ายปี 67 นะครับ เป็นงบทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีการแบ่งจำแนกแยกย่อยมีทั้งรายจ่ายประจำมีทั้งงบการลงทุนนะฮะชำระคืนต้นเงินกู้แล้วก็รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลังเป็นไงอาจารย์ครับ
ก็ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีตรงที่ว่า
ครับ
ประมาณการรายได้เนี่ยนะครับการจัดเก็บภาษีต่างๆเนี่ยมันสูงกว่างบรายจ่ายประจำโดยปกติที่พอดีกันเลยนะ
อา ครับ
โดยปกติพอดีกันนะจะเห็นว่ารอบนี้ก็ถือว่ามีเกินด้วยนะครับส่วนเกินตรงนี้เขาก็เอามาใช้เป็นงบรายจ่ายลงทุนเนี่ย
ครับ
เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงเอาไปชำระคืนหนี้มากขึ้นนะครับการชำระคืนการชำระหนี้เนี่ยจริงๆแล้วแบ่งเป็นทั้งหมดอยู่3ก้อน
อืม ครับ
นะครับมันก็จะมีก้อนชำระหนี้บวกเงินต้นบวกดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 3.5 แสนล้าน นะครับเป็นเงินต้นเนี่ยแค่แสนล้าน
อา ครับ
ดอกเบี้ย 2.5 นะครับแล้วก็มีก้อนหนึ่งก็คือตัวค่าใช้จ่ายคงค้าง
อืม ครับ
นะครับอีกประมาณแสนล้านนะครับเราจะเห็นได้ว่าภาระหนี้เราในแต่ละปีมันเยอะทีนี้กลับมาที่งบลงทุน7แสนล้านเนี่ยผมว่าอันนี้ไฮไลท์
อืม อา
เพราะว่ามันเป็น item หลักที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับหนึ่งใน
ครับ
item นะครับหนึ่งในปัจจัยที่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเราจะเห็นได้ว่าปีนี้เป็นปีที่เรา มีเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำกว่าคาดหนึ่งในตัวถ่วงเลยก็คือการลงทุนของรัฐ
ครับ อืม
หายไปเลย
ครับ
นะครับปีหน้าเนี่ยนะครับไตรมาสหนึ่งก็ยังไม่ได้การลงทุนของรัฐเข้ามาช่วยหรอกนะแต่ด้วยความที่ เมษายนเราจะเริ่มได้ใช้งบเนี่ยก็จะได้เห็นการโถมเข้ามาของงบตัวนี้7แสนล้าน
ครับ
มันก็อาจจะได้ใช้ตั้งแต่เมษายันกันยาสิ้นสุดปีงบประมาณมันอาจจะใช้ไม่ได้ถึง7แสนหรอกแต่มันก็เต็มที่
ครับ อา
มันต้องอัดเข้ามาจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะได้เห็นการบูสต์เศรษฐกิจ ฉะนั้นแล้ว GDP ไตรมาส 2 ของเราเราคาดหวังได้หรือ GDP ครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยเราคาดหวังได้
ครับ
นะครับว่ามันจะโอเค
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เป้าหมาย GDP ทั้งปีที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยวางไว้นะครับ
ครับ
3.2% ไม่นับรวม Digital Wallet เนี่ย
อืม
มันพอจะหวังได้แต่สิ่งที่ผมว่าต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือการประมาณการรายได้ของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
สูงเกินไปหรือไม่
อืม
เพราะมันมาจากการตั้งกรอบการประมาณการ GDP ของประเทศไทย
ครับ
ในปี 67 ถึง 5% เลยนะ
อืม
สูงกว่าทุกสำนักในโลกใบนี้
ครับ
นะครับฉะนั้นแปลว่า บทสุดท้ายแล้วรายได้อาจจะไม่ได้ไม่เข้าเป้า
อืม
ใช่ไหมฮะรายได้ไม่ได้เข้าเป้าแต่ตั้งรายจ่ายไว้เยอะแล้วใช่ไหมปัญหามันก็จะกลายเป็นมีหนี้คงค้างอีกต้องไปเป็นภาระในปีถัดไปหรือไม่
ครับ อืม อา
วันนี้ต้องระวัง
ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้ถ้าไปดูในส่วนของงบประมาณแต่ละกระทรวงหน่อยนะฮะงบที่แต่ละกระทรวงที่ได้สูงสุดแล้วก็แต่ละกระทรวงที่ได้น้อยสุดเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ดูแล้วก็วิเคราะห์นิดหนึ่งว่าสมเหตุสมผลหรือไม่อย่างไรนะครับงบประมาณ5หน่วยงานที่รับงบสูงสุดนะครับเราก็จะเห็นว่า
ครับ
อันแรกเลยอันที่1เลยเนี่ยคือกระทรวงมหาดไทยนะครับ 3.53 แสนล้านนะฮะ
ครับ ครับ
อันดับ2คือกระทรวงศึกษาธิการ 3.28 แสนล้านอันดับ 3คือกระทรวงการคลัง
ครับ
3.27 แสนล้านอันดับ4กระทรวงกลาโหม 1.98 แสนล้านอันดับ5กระทรวงคมนาคม 1.83 แสนล้านตรงนี้
ครับ
ถือว่าเป็นการวางงบไว้สมเหตุสมผลหรือไม่ครับอาจารย์
ก็ดูพลิกโผนิดนึงนะดูมีปาดแซงหน้านะฮะอย่างกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเลย
อืม ครับ <chuckles>
สับไปสับมานะครับก็คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อา ครับ
นะปกติแล้วอันดับหนึ่งเราต้องเป็นกระทรวงศึกษาธิการ
อา
นะครับแต่ว่าพอจะเข้าใจได้
ครับ
นะว่าที่กระทรวงมหาดไทยรอบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเป็นผลพวงนะครับมาจากนโยบายส่งท้าย
อืม
นะครับของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้าก็คือเรื่องการปรับเพิ่มขึ้นค่าตอบแทนนะผู้ใหญ่บ้านนะครับอบต.ทุกอย่างนะไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะโอเคก็เพื่ออาจจะเป็นเพื่อปากท้องอะไรฮะก็ทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้สูงขึ้น
ครับ อืม อ๋อครับ อา ครับ
มากๆนะครับแล้วก็ทำให้งบประมาณของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
อืม
โอ้สูงขึ้นกว่าเดิมถึง 8%
อืม
นะก็เลยแซงหน้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วแต่ละกระทรวงเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าที่งบประมาณมันเยอะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าไม่นับกระทรวงการคลังนะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมคมนาคมศึกษาธิการมหาดไทยเนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายด้านบุคลากร
ครับ อืม
นะก็เงินเดือนนะค่าราชการต่างๆนะครับเนี่ยก็จะเป็นภาระใหญ่นะครับ
ครับ อาครับส่วน5หน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรน้อยที่สุดกันบ้างครับก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของพลังงานหลายคนก็สงใจว่าเอ๊ะทำไมถึงได้น้อยหรือว่าเขามีการจัดเก็บรายได้ของเขาเองอย่างกระทรวงพลังงาน
ครับ ครับ
2,834 ล้านกระทรวงอุตสาหกรรม
ครับ
4,559 ล้านนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา 5,591 ล้านบาทกระทรวงพาณิชย์ 6,822 ล้านบาทและกระทรวงวัฒนธรรม 7,016 ล้านบาทอย่างพลังงานเนี่ย
ครับ
ได้รับการจัดสรรน้อยเนี่ยอาจารย์มองว่า
ก็เป็นเรื่องปกติ
เป็นเพราะอะไรครับ
บุคลากรไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับเขาดำเนินการบริหารราชการบริหารกระทรวงเนี่ยนะครับก็ด้วยหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้บุคลากรเยอะเป็นเรื่องปกติกระทรวงพลังงานไม่จำเป็นต้องเป็นกระทรวงที่ได้รับ
อาครับ ครับ อืม ครับ
บัตเจ็ตเยอะอยู่แล้วนะเพราะมันมีหารายได้ได้ของตัวเอง
อืม อาครับ
นะครับเป็นเรื่องปกติครับ
ครับ
นะครับ
แล้วจากงบที่มีการแบ่งสัดส่วนจัดสรรมาแล้วเนี่ยคาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศในปีหน้าไปในทิศทางไหนบ้างครับ
อย่างแรกเนี่ย ยิ่งใช้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
อืมครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าปัญหาของ GDP เราหรือเศรษฐกิจไทยที่มันเติบโตช้าตรงนี้เนี่ย
ครับ
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยการขับเคลื่อนของรัฐอะมาน้อย
อืม
แล้วรัฐจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อะไรบ้างนะครับขับเคลื่อนได้ผ่านจากการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
นะครับ ทั้งกระตุ้นให้กับประชาชนจับจ่ายใช้สอยหรือแม้กระทั่งตัวรัฐจับจ่ายเองหรือรัฐลงทุนเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยหายไปเลยนะครับโดยเฉพาะการลงทุนของภาครัฐนะครับมันไม่ได้ใช้งบปี
ครับ อืม ครับ
67 มาตั้งแต่ เดือนตุลา
อา
นะครับมันก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยซบเซานะครับแต่ถ้าเราเริ่มได้ใช้งบประมาณปี
ครับ
67 item ที่จะต้องมาให้หนักๆก็คือการลงทุน
ครับ
นะครับซึ่งในรัฐบาลชุดนี้นะครับงบประมาณปี 67 เนี่ยก็ตั้งไว้ถึง 700,000 ล้าน
อือฮึ
ใน 700,000 ล้านมีเวลาให้ใช้เวลาอยู่ราวๆ5 เดือน
ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีได้นะครับแล้วถ้าเราเจาะลึกลงไปในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็พบว่าก็จะมีส่วนที่จะไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางหลวงมอเตอร์เวย์นะครับหรือขยายส่วนต่อรถไฟฟ้าเนี่ยก็ตั้ง
ครับ อา อืม ครับ
budget ไว้แสนกว่าล้านนะครับตรงนี้มันก็น่าจะทำให้
อืม
เศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนได้ นะครับ
ครับ
ยังไม่นับรวมงบกลางอีกนะงบกลางอีกก็ตั้งไว้700,000
อา
กว่าล้านตรงนี้ก็น่าจะสามารถดึงมาในส่วนของการกระตุ้นนะฮะ
ครับ อืม
กระตุ้นด้านต่างๆได้
ครับ
นะครับเช่นนะถ้าเป็นรัฐบาลสมัยก่อนเขาก็เอามาใช้เรื่องของคนละครึ่ง
อืม
นะครับเที่ยวด้วยกัน มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการอุปโภคบริโภคนะครับ
อา ครับ
ก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอย่าช้า นะครับถ้ามีการผิดพลาดเกิดขึ้นในการประชุมสภาเช่นตอนสมัยงบประมาณปี 2560 นะครับตอนนั้นมีเรื่องการเสียบบัตรแทน
อืม ครับ อืม
โอ้โห
ก็สะดุดกันไปบ้างนะครับตอนนั้น
สะดุดกันไปเลยจริงๆแล้วเราต้องใช้งบ กันตั้งแต่ตอนเข้าสภากันเนี่ยตั้งแต่ตอนเดือนพฤศจิก
อืม
นะน่าจะใช้ได้งบกันประมาณกุมภาใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าพอมีการเสียบบัตรแทน
ครับ อืม
แล้วต้องมีการพิจารณากันใหม่นะใน
ครับ
วาระ2นะฮะ
ครับ
วาระ2ว่ากลับไปพิจารณากันใหม่วาระ1วาระ2นะฮะมันก็ล่าช้ากว่าจะได้ใช้คือเมษายนปี 2560โอ้โหตอนนั้นเศรษฐกิจน็อกไปเลยแล้วยิ่งมาเจอโควิดด้วยมึนกันเป็นแถบ
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับ
ทีนี้ในภาพรวมถ้าเกิดว่ามีการจัดสรรงบมาแบบเนี้ยนะครับ
ครับ
ในส่วนของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ล่ะครับอานิสงส์ของกลุ่มไหนที่จะได้ประโยชน์จากการ ลงทุนของภาครัฐบ้างครับ
จริงๆแล้วได้ทั้งหมด
ครับ อืมครับ
นะครับเพราะว่ามันได้โดยองค์รวมเศรษฐกิจไทยไง
อา
นะครับคือมันสำคัญมากเลยนะงบปี 67 คือมันเดาง่ายมากเลยว่าเศรษฐกิจไทยอ่ะมันจะซบเซาไตรมาส
ครับ อืม
3กับไตรมาส 4ของปี 2566 ง่ายๆก็รัฐบาลไม่มีงบให้ใช้รัฐบาลทำได้แต่ประคองตัว
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมครับมันไม่มีอะไรให้ขับเคลื่อนเลยอ่ะไม่มีตัวช่วยนะครับแต่ถ้าในทางตรงข้ามถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยตามไทม์ไลน์แล้วจะมีงบปี
อา
67 มาเนี่ยเราก็รู้ทันทีว่าในอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจมันจะถูก boost ขึ้นมาได้ตลาดหุ้นมันก็จะตอบรับ
อืม
ต่อภาพนั้นล่วงหน้าเช่นหุ้น
ครับ
SET Index ก็จะตอบรับดีตั้งแต่ไตรมาส 1ของปีหน้าเลย
ครับ
เพราะมันได้แรงกระตุ้นว่าเดี๋ยวจะมีงบปี 67 แล้วนะเศรษฐกิจ GDP ยังไงมันก็น่าจะขับเคลื่อนได้นะ
อืม อา
ครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง Digital Wallet ด้วยดูจากงบปี 67 ยังไม่ต้องกังวลว่าจะต้องมีการกู้เพิ่มขนาดใหญ่นะครับ
ครับ อา อืม
หรือจะเป็นภาระด้านการคลังในอนาคตยังไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปก่อนหุ้นมันก็จะไปก่อนนะครับแต่ถ้าเราลงไปในลึกในรายละเอียดเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เห็นได้ถึง
อืม
เต็มๆเลยก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
อาจจะมีความคึกคักหน่อยนะเพราะว่ามีงบลงทุนตั้ง700,000
อืม
ล้าน
ที่ว่าจะไปทำโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอะนะครับ
นะ ก็จะมีโครงสร้างพื้นฐานนะครับมอเตอร์เวย์ทางหลวงนะครับขยายส่วนต่อรถไฟฟ้าว่าไปนะครับ
ครับ อา อา ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราสรุปภาพรวมประมาณนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับยังมีเรื่องราวของการหลอกลงทุนโดยการเปิดบัญชีม้านะครับตอนนี้ก็มีความคืบหน้าโดยใช้กลไกของสภาเข้ามาติดตามแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ให้กับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อช่วงหน้าครับ
ครับ
มาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญกำหนดให้การรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติก่อนการออกกฎหมายทุกฉบับรัฐต้องจัดรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้องวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎหมายรวมทั้งเปิดเผยผลการรับฟังความคิดเห็นต่อประชาชน คุณสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติได้ที่ www.parliament.go.th/section77
ต้อนรับปีแห่งเอลนีโญ โดยการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ลดใช้พลังงาน ลดใช้พลาสติก เพื่อลดขยะ ลดมลพิษ ลดโลกร้อน เพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ไปนานๆ
อาหารไทยเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความหลากหลายของรสชาติ มีความอร่อยที่เกิดจากภูมิปัญญาและความรู้อันลึกซึ้งของแพทย์แผนไทย ที่นำมาใช้ในการปรุงอาหาร ติดตามเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของเมนูอาหารไทย เข้าใจถึงคุณประโยชน์ของสมุนไพรไทย ในรายการตำรับยา ตำราอาหารทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาทางโทรทัศน์รัฐสภา ช่อง 10 รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และเสียงบรรยายภาพท่านสามารถเลือกรับฟังได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการท่องโลกลงทุนนะครับในช่วงนี้มาติดตามประเด็นเรื่องของการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับบัญชีม้าโดยใช้กลไกของรัฐสภาครับตอนนี้ทางคณะกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดของสภาผู้แทนราษฎรติดตามปัญหานี้อยู่นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของท่านเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลครับเป็นประธานคณะกรรมาธิการเข้ามาร่วมพูดคุยถึงความคืบหน้ากันครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณ Nunthakhom แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมท่านครับในส่วนของคณะกรรมาธิการทราบมาว่าให้ความสนใจครับเรื่องของปัญหาการหลอกลงทุนโดยมีการเปิดบัญชีม้าเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้เราเห็นปัญหาอะไรบ้างแล้วก็พบความเสียหายเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในขณะนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของบัญชีม้า โดยที่มิจฉาชีพใช้เรื่องของบัญชีม้าเนี่ยในการหลอกลวงประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศแล้วก็ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหาย จำนวนมากนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยทางคณะกรรมาธิการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็พยายามหาทางที่จะป้องกันไม่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ถูกหลอกลวงผ่านการโอนเงินไปทางบัญชีม้าครับ
ครับมูลค่าความเสียหายจากที่การประเมินมาเนี่ยครับประมาณเท่าไหร่ครับท่านครับ
ณขณะนี้เนี่ยคงประเมินยากแล้วครับเพราะว่าเยอะมากในแต่ละวันแต่คราวนี้ถ้าดูจาก
ครับ อืม
ในขณะนี้ซึ่งเรามีศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ AOC 1441 ซึ่งทางกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจ และสังคมเนี่ยได้นำเอาหมายเลขโทรศัพท์ 1441 เนี่ยมาให้ประชาชนที่ ตกเป็นเหยื่อของ ภัยออนไลน์นะครับผ่านทางบัญชีม้าเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้ก็เฉพาะ 30 วันแรกที่มีการเปิดใช้เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า มีผู้โทรศัพท์มา แจ้งผ่านทางศูนย์ AOC เนี่ยถึง 70,000 กว่ารายนะครับ
อืมครับ
แล้วก็มีการอายัดบัญชีได้ประมาณสัก 10% ครับ
อืม
แล้วก็จับกุมได้ก็
ครับ
ลดหลั่นลงมานะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือว่า เมื่อมีการแจ้งไปที่ศูนย์ AOC การที่จะยึดหรืออายัดบัญชีของ ที่ถูกโอนเงินไปเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีความล่าช้า ซึ่งช้าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเงินก็ถูกถ่ายโอนหรือว่าถอนออกจากบัญชีไปแล้ว ตรงนี้ครับเป็นปัญหาใหญ่ที่ ในขณะนี้เนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็ทางกรรมาธิการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็พยายามหาทางป้องกัน แก้ปัญหาอยู่ครับ
ครับ
ครับ ท่านครับพอดี เรื่องเกี่ยวกับ บัญชีม้าเนี่ยเราก็ต้องไปดูที่ต้นตอบัญชีม้าด้วยนะครับ ผู้ที่มาเป็นตัวบัญชีม้าเองเนี่ยตัวม้าเนี่ยนะครับ ทางกรรมาธิการมีการพิจารณาแนวทางนะครับในการที่จะเอาผิดนะต่อผู้ที่มาเป็นบัญชีม้าอย่างไร และจะมีแนวทางในการป้องกันคนที่ถูกหลอกมาเป็นบัญชีม้าอย่างไรด้วยนะฮะพอจะมีแนวทางไหมครับท่าน
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระราชกำหนดนะครับพระราชกำหนดป้องกันและปราบปราม การหลอกภัยออนไลน์นะครับซึ่งตัวนี้เรา มีการออกพระราชกำหนดฉบับนี้มาเมื่อปี 2566 เนี่ยแหละนะครับแล้วก็ประกาศใช้แล้วนะครับซึ่งพรก.ฉบับนี้ก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการ ป้องกันแล้วก็ช่วยในการ ติดตาม ปัญหานี้ก็คือว่า มีหลายมาตราครับที่สามารถที่จะให้ทางธนาคารเนี่ยครับได้มีการอายัดบัญชี ของ บัญชีที่เป็นบัญชีม้าได้ทันท่วงทีแล้วก็ มาตรา 4 ของพระราชกำหนดฉบับนี้ก็ให้ มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับซึ่งทางธนาคารเนี่ยจะต้องมีการรีบแจ้งให้กับทางปปง.หรือทางในส่วนของตำรวจไซเบอร์ ได้ทราบข้อมูลเพื่อเป็นการติดตาม บัญชีม้าแล้วก็ติดตามผู้ที่เป็นมิจฉาชีพครับเพื่อป้องกันความเสียหายของพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับ การพิจารณาของกรรมาธิการในตอนนี้ครับมองว่าต้องมีการแก้ไขกฎหมายหรือว่าต้องมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับในส่วนของทางสภาครับ
ตอนนี้ฮะ
ครับ
ในส่วนกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดนะครับเราให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องของบัญชีม้า
อืม ครับ อืม
อย่างมากเลยเราได้เชิญหน่วยงานมาให้ข้อมูลประมาณสัก3 ครั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรม
ครับ
ธนาคารไทยนะครับในส่วนของปปง.ในส่วนของตำรวจไซเบอร์
ครับ
ก็มาให้ข้อมูลเพื่อที่จะหาแนวทางในการป้องกันเพราะทราบว่า ไม่ว่าภาครัฐจะออกมาตรการใดมาเพื่อแก้ปัญหานี้ มิจฉาชีพนะครับเขาก็หาวิธีการในการที่จะ หลอกลวงแล้วก็ แก้ปัญหาในส่วนที่ทางภาครัฐเนี่ยออกมาตรการมาได้ทันท่วงทีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อืม
ก็พยายามครับที่จะหาทางแก้ไขอยู่อย่างล่าสุดเนี่ยเราก็มีแนวคิดว่าการใช้พระราชกำหนดเนี่ยครับในการอายัดบัญชีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันมีความล่าช้าเพราะว่า
ครับ
กว่าที่ผู้เสียหายเนี่ยครับจะทราบเรื่องว่าตัวเองเนี่ย ถูกหลอกให้โอนเงินเนี่ยมันก็ ใช้เวลาพอสมควร ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมิจฉาชีพเขาก็ถอนเงินออกจาก
ครับ อืม
บัญชีม้าไปแล้วนะครับ
ครับ
ดังนั้นกรรมาธิการเองก็มีสมมุติฐานว่าเอ๊ะถ้าเรา มีความพยายามว่าถ้าเรามีการแจ้งให้ทางผู้เสียหายหรือให้ผู้เสียหายเนี่ย
ครับ
ผู้ที่กำลังจะถูกหลอกลวงเนี่ยครับได้มีการตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนที่จะโอนเงินเข้าบัญชีม้า
อืมครับ
อย่างนี้น่าจะช่วยระงับ ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ
ครับก็พยายามที่จะหา วิธีการในการแก้ปัญหารวมถึง คาดว่าอาจจะมีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อ
อ๋อ
ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็มีการเสนอในการแก้ไขกฎหมายครับเพราะว่าพระราชกำหนดฉบับนี้ออกมาเนี่ยเพื่อป้องกันแต่ก็ยังมี
ครับ
ในรายละเอียดที่อาจจะไม่ทันกับในส่วนของมิจฉาชีพที่เขา หลอกลวงประชาชนครับอาจจะต้องมีการเสนอเพิ่มเติมบทบัญญัติหลายๆเรื่องอยู่ครับ
ครับ อืมครับผมวันนี้เราติดตามความคืบหน้าจากทางคณะกรรมาธิการเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับครับขอบคุณท่านคุณ
ครับ
Nunthakhom แล้วก็ท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ครับท่านเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลนะครับเป็นประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดของสภาผู้แทนราษฎรครับก็ระบาดหนักนะฮะอาจารย์ปิงบัญชีม้าแล้วก็ บัญชีปลอมทาง Facebook ที่เป็น Account อะไรต่างๆอาจารย์โดนด้วยไหมครับ
ก็ ยังไม่เคยโดน
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ จริงๆเราอยากเสนอทางคณะกรรมาธิการอาจจะต้องมีการ
ครับ
ปรับแก้กฎหมายหรือไม่นำเข้าสภาให้สภาพิจารณาไหมในงานเพิ่มโทษนะฮะ
อืม ครับ
ให้กับผู้ที่เปิดบัญชีม้านะคือตัวบัญชีม้าต้องรู้ว่ามันเป็นการกระทำความผิดนะฮะแล้วโทษมันต้องเยอะขึ้น
อืม ครับ อืม
นะเมื่อโทษเยอะขึ้นปุ๊บ การ เรียกได้ว่า ผู้ที่จะตัดสินใจเนี่ยมันจะได้ยากมากขึ้นนะจะได้
อา
รู้ว่าโอกาสที่จะโดนรอลงอาญามันจะได้น้อยลงนะครับ
ครับเหมือนจะได้ยั้งคิดขึ้นมาว่า
ยั้งคิดหน่อย
ถ้าเกิดว่า
นะครับ
ไปทำอย่างเงี้ยนะโทษหนักเลยนะ
ใช่ ใช่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเพิ่มกระบวนการในการตรวจสอบว่าถูกหลอกให้เปิดหรือไม่
อืม ครับ อา
ก็ต้องมีวิธีการนะครับ
ครับ ครับ
เพราะถ้าเราจัดการที่ต้นตอตรงนี้ได้
ครับ
มิจฉาชีพก็จะยากมากขึ้นละนะฮะแล้วเราก็ไปแก้ในจุดอื่นๆนะครับ
อืม ครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับกับรายการท่องโลกลงทุนในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าส่งท้ายปีเก่านะครับในวันเสาร์ที่30ธันวาคมครับก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาก็เดินทางปลอดภัยมีความสุขกันทุกท่านครับเวลาของรายการท่องโลกลงทุนหมดลงแล้วนะครับวันนี้ผม Nunthakhom ประสาทพรพร้อมกับอาจารย์ปิงประกิตเราสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ปีใหม่2567นะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ